สวัสดีครับ ผมกุ๊ก 425 AUDIO นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง earfun Free Pro นะครับผมหูฟังตัวล่าสุดจากทางแบรนด์ Earfun ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางเรา 425 ครับผม เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับ earfun Free Pro เนี่ยเป็นหูฟังทรง in-ear นะครับผมที่มีดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยนะครับผมจุดเด่นของมันเลยคือมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นหูฟังทรง in-ear ที่สวมใส่สบายนะครับผมสามารถใส่กับช่องหูได้ทุกขนาดไม่ว่าท่านจะหูเล็กหรือว่าหูใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะสวมใส่เจ้า earfun Free Pro เนี่ยได้อย่างสบายๆเลยแล้วครับผมและอีกหนึ่งจุดเด่นของมันก็คือนะครับผมที่ตัวถังของหูฟังนะครับผมรองรับปลอกซิลิโคนหรือว่า ear fin นะครับผมเวลาเราใส่วิ่งหรือใส่ออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้หูฟังเนี่ยกระชับล็อกกับหูของเรานะครับผมไม่หลุดง่ายแน่นอนครับผมตัวหูฟังเนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำระดับ IPX5 นะครับผมสำหรับการใส่ออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่มีเหงื่อเล็กน้อยจนถึงระดับปานกลางเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เจ้า earfun Free Pro เนี่ยในการออกกำลังกายเนี่ยได้อย่างสบายๆนะครับผมเจ้า earfun Free Pro นะครับผมใช้ Bluetooth เวอร์ชัน 5.2 นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด จุดเด่นของ Bluetooth เวอร์ชัน 5.2 เนี่ยก็คือเขามีการปรับแต่งสัญญาณเนี่ยให้มีความนิ่งและมีความเสถียรมากขึ้นนะครับผมเจ้า earfun Free Pro สามารถใช้หูฟังข้างเดียวได้ทั้ง 2 ข้างนะครับผมเชื่อมต่อครั้งเดียวนะครับผมสามารถที่จะใช้หูฟังข้างขวาข้างเดียวก็ได้ หรือว่าข้างซ้ายข้างเดียวก็ได้ โดยที่แต่ละข้างเนี่ยเมื่อลงกล่องชาร์จแล้วเสียงจะไม่ดับครับผมมาถึงฟีเจอร์แรกนะครับผมที่เป็นฟีเจอร์ตัวชูของเจ้า earfun Free Pro นะครับผมนั่นก็คือระบบตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling นั่นเองนะครับผมทาง Earfun เนี่ยเขาเคลมว่าเจ้า earfun Free Pro เนี่ยเป็นหูฟังระบบตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับผมจากที่ผมได้ลองทดสอบระบบ Active Noise Cancelling ของเจ้า earfun Free Pro แล้วเนี่ยก็พบว่ามันสามารถตัดเสียงรบกวนย่านต่ำเนี่ยได้เงียบลงพอสมควรนะครับผมอาจจะแบบว่ายังได้ยินพวกเสียงแหลมๆ อย่างเช่นพวกเสียงพูดของคนแบบลางๆบ้างนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยระบบ Active Noise Cancelling ของเจ้า earfun Free Pro เนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้งานได้จัดอยู่ในระดับดีครับผมนอกจากระบบตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling แล้วนะครับผมมันยังมีระบบฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟัง Ambient Sound นะครับผมที่เราสามารถที่จะเปิดระบบปุ๊บเราสามารถที่จะได้ยินเสียงรอบๆตัวเนี่ยผ่านหูฟังนะครับผมสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับระบบ Ambient Sound หรือว่าระบบฟังเสียงรอบตัวผ่านหูฟังเนี่ยก็คือเจ้า earfun Free Pro เนี่ยให้เสียง Ambient Sound เนี่ยมีโทนที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมคือเโทนเสียงของเขาเนี่ยจะฟังชัด คือไม่ทุ้มเกินไป หรือว่าไม่แหลมเกินไปจนฟังดูแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์นะครับผม ในเรื่องของการคุยโทรศัพท์นะครับผมเจ้า earfun Free Pro เนี่ยติดตั้งไมโครโฟนมาให้ถึง 4 ตัวนะครับผมซึ่งแบ่งเป็น 2 ตัวต่อข้างนะครับผมไมโครโฟนคู่หน้าจะทำหน้าที่รับเสียงพูดนะครับผมส่วนไมโครโฟนคู่หลังเนี่ยจะทำหน้าที่ดูดเสียงรอบตัว หรือว่าเสียงรบกวนรอบๆตัวเราเนี่ยเข้ามาในหูฟังแล้วทำการลดทอนเพื่อที่ให้เสียงรบกวนเนี่ยเบาที่สุดนะครับผมในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเจ้า earfun Free Pro เนี่ยสามารถเล่นต่อเนื่องได้สูงสุด 7 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบนะครับผมแล้วก็สามารถชาร์จเพิ่มจากกล่องชาร์จได้สูงสุดอีก 3 รอบ และอีกทั้งตัวหูฟังเนี่ยยังมีระบบ fast charge นะครับผมหรือว่าระบบชาร์จเร็วจากตัวกล่องชาร์จเนี่ยที่สามารถชาร์จเพียง 10 นาทีเล่นได้สูงสุด 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมกล่องชาร์จของเจ้า earfun Free Pro เนี่ยยังรองรับ Wireless Charging ด้วยนะครับผมนั่นก็คือเจ้ากล่องชาร์จเนี่ยสามารถที่จะชาร์จบนแท่นชาร์จไร้สายได้ เรียกได้ว่า earfun Free Pro เนี่ยเป็นหูฟังระดับ budget ที่ให้ฟีเจอร์มาใช้งานได้อย่างครบครันนะครับผมนับว่าเป็นหูฟังระดับ budget ตัวหนึ่งที่มีสเปคโหดมากๆนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการคุยโทรศัพท์กับเจ้า earfun Free Pro ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมไปดูเลยครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ earfun Free Pro ในสถานที่ Indoor ครับผมฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test ครับผม ฮัลโหล test นี่คือเสียงไมค์ของ earfun Free Pro ในสถานที่ Outdoor นะครับผมฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test ครับ
คราวนี้เรามาดูเรื่องการทดสอบเสียง delay นะครับผมว่าเจ้า earfun Free Pro เนี่ยพอมาใช้ดู YouTube Netflix หรือว่าเล่นเกม PUBG อะไรต่างๆเนี่ยจะ delay มากน้อยแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมกุ๊กจาก 425 Audio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง Truewireless Sport นะครับผมสำหรับการออกกำลังกายนะครับที่บอกได้เลยว่ามีทั้งความอึด แล้วก็ความพรีเมียมเหมือนกับรถสปอร์ตเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Klipsch T52 True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม
แล้วถ้าเราสอบติดตัวสำรอง ต้องจ่ายค่าบำรุงเพิ่ม 9,800 บาท จะเหลือเงินเท่าไหร่
14,600 ครับ
แล้วเราก็ต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่รองเท้าใหม่แล้วก็กระเป๋าใหม่
แม่
แม่ไม่คิดเลยนะว่าโอมจะติดแค่สำรองอะ
คราวนี้เรามาดูรีวิวเสียงของเจ้า Earfun Free Pro บ้างนะครับผมว่าโทน character ของเขาเนี่ยจะเป็นโทนเสียงแนวไหนนะครับผมจากที่ผมได้ลองฟังดูแล้วเนี่ยเจ้า Earfun Free Pro เนี่ยโทนเสียงจะออกไปทางลุกเล้าลุกเล้านิดหน่อยนะครับผมก็คือมีโทนเสียงที่ฟังสนุกนะครับผมขอเริ่มจากเสียงเบสเลยนะครับผมเสียงเบสของเขาเนี่ยจะมีมวลลูกขนาดกลางๆนะครับผมมีแรงปะทะที่หนักฟังสนุกนะครับผมมวลเสียงหนาช่วงหัวโน้ตเสียงเบสเนี่ยจะมีความคมชัดฟังดูเป็นลูกนะครับผมส่วนย่านเสียง deep bass sub bass เนี่ยจะมีความหนาชัดเจนไม่ต้องเพ่งฟังก็รู้สึกได้ง่ายนะครับผมว่าเสียง deep bass ของเขาเนี่ยฟังแน่นจริงๆครับผม มาถึงเรื่องเสียงกลางนะครับผมที่เป็นที่อยู่ของช่วงเสียงร้องเสียงกีตาร์นะครับผมก็คือเสียงกลางของเจ้า Earfun Free Pro เนี่ยจะรู้สึกถอยห่างจากตัวเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าก็ยังให้รายละเอียดเสียงโน้ตต่างๆแล้วก็เสียงคำร้องเนี่ยยังมีความคมชัดนะครับผมออกไปทางแนวฟังสบายฟังโปร่งนะครับผมก็คือมวลเสียงกลางของเขาจะไม่ค่อยหนามากแต่ว่ายังถ่ายทอดรายละเอียดเสียงดนตรีต่างๆของพวกเสียงกีตาร์เสียงร้องเสียงพวกเครื่องดนตรีที่ให้เสียงโน้ตต่างๆเนี่ยออกมาได้อย่างดีทีเดียวเสียงแหลมของเขาเนี่ยจะออกไปทางคมกำลังดีนะครับผมคมแบบขึ้นขอบเล็กๆขอบมนๆอาจจะไม่ได้คมแบบคมกริบมากนะครับผมมีความใสระดับปานกลางนะครับผมแล้วก็ให้รายละเอียดพวกเสียงฉาบแฉของพวกเสียงเครื่องทองเหลืองเสียงกระดิ่งหรือว่าพวกหางของเสียงร้องได้ ชัดเจนรายละเอียดดีฟังไม่เสียดหูนะครับผมมีความลื่นไหลแล้วก็มีความ bright อยู่พอสมควรอาจจะไม่ bright มากๆนะครับผมแต่ว่าก็จัดอยู่ในระดับที่มีความฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งอยู่พอสมควรนะครับผมเวทีเสียงของเขาเนี่ยจะมีความกว้างปานกลางนะครับผมแล้วก็ให้ความลึกที่ลึกพอสมควรนะครับผมก็คือลึกในระดับที่รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกได้ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องเพ่งฟังไม่ต้องเพ่งจับว่ามันจะลึกแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็คือใส่ฟังเผินๆก็รู้สึกทั้งกว้างแล้วก็ลึกนะครับผมก็คือจัดอยู่ในระดับที่ฟังสบายนะครับผมถ้าเกิดถามว่าเจ้า Earfun Free Pro เนี่ยเหมาะกับฟังเพลงแนวไหนนะครับผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมันเหมาะกับฟังพวกแนวป๊อป R&B หรือว่าเพลงฮิปฮอปหรือว่าเพลงที่มีจังหวะสนุกๆนะครับผมเพราะเจ้า Earfun Free Pro เนี่ยโทนเสียงโดยรวมของเขาเนี่ยจะหนักไปทางเบสซะส่วนใหญ่นะครับผมเบสกับแหลมนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดเอาไปฟังพวกเพลงสนุกๆอย่างพวกเพลงอย่างเพลงป๊อปฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับผมเจ้า Earfun Free Pro เนี่ยจะสามารถที่จะถ่ายทอดแนวเพลงเหล่านั้นเนี่ยออกมาเนี่ยได้ฟังสนุกนะครับผมถ้าเกิดใครชอบหูฟังที่แบบ sound กระหึ่มกระหึ่มเบสกำลังพอดีฟังกำลังสนุกอะไรเงี้ยครับผม Earfun Free Pro เนี่ยตอบโจทย์มากๆครับผม สรุปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครกำลังหาหูฟัง True Wireless ที่ฟีเจอร์ครบครันที่สุดนะครับผมในราคาที่ budget มากๆนะครับผมเจ้า Earfun Free Pro เนี่ย เป็นตัวเลือกที่ท่านมองข้ามไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกายตัดเสียงรอบข้างคุยโทรศัพท์นะครับผมซึ่งเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ ใน rate 2,000 กว่าๆเนี่ยท่านไม่ควรมองข้าม Earfun Free Pro ครับ สำหรับใครนะครับผมสนใจสั่งซื้อ Earfun Free Pro นะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ